ต่อมานะคะ ข้อที่สอง ชายหญิงคู่หนึ่งปกติ แต่พ่อของทั้งสองคนเป็นโรค โรคโลหิตไหลไม่หยุด บิดาเป็นโรคนะคะ แต่ชายกับหญิงปกติ ชายหญิงคู่นี้แต่งงานกัน จะมีบุตรมีจีโนไทป์อย่างไร แล้วก็บุตรคนแรกเป็นโรคโลหิตไหลไม่หยุดคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ อย่าลืมว่าโรคโลหิตไหลไม่หยุดเป็นโรคที่ถ่ายทอดบนยีนด้อยบนโครโมโซม X นะคะ เพราะฉะนั้นต้องระบุเพศด้วย เรามาดูโจทย์ข้อนี้เลยนะคะ ชายหญิงคู่หนึ่งปกติ แต่พ่อของทั้งสองคนเป็นโรค ชายปกตินี่ระบุจีโนไทป์ได้เลย เป็นอะไรคะ เราให้ A ใหญ่ก่อนก็ได้ค่ะ A ใหญ่ แทนลักษณะปกติ A เล็กก็คือเป็นโรคนะคะ อย่าลืมระบุ ชายปกติก็ต้องเป็น X A ใหญ่ Y หญิงปกติเหมือนกัน แต่ว่าพ่อของผู้หญิงคนนี้แสดงอาการของโรค เพราะฉะนั้นหญิงคนนี้ต้องเป็นพาหะ ถูกไหมคะ เป็น X A ใหญ่ X A เล็ก ข้อนี้เป็นจีโนไทป์ของหญิงกับชายนะคะ เรามาคอสกันเพื่อหาจีโนไทป์ของลูก ก็เป็น X A ใหญ่ Y กับ X A ใหญ่ X A เล็กนะคะ แยกแกมมีตเป็น X A ใหญ่ Y ส่วนของแม่เป็น X A ใหญ่ X A เล็กนะคะ รวมแกมมีตกรณีแรกเป็น X A ใหญ่ X A ใหญ่ กรณีที่สองเป็น X A ใหญ่ X A เล็ก กรณีที่สามเป็น X A ใหญ่ Y และกรณีสุดท้ายเป็น X A เล็ก Y พอมาพิจารณาฟีโนไทป์นะคะ ลักษณะแรกก็คือหญิงปกติ หญิงคนที่สองก็ปกติเหมือนกันแต่มีอาการของพาหะ ชายปกติกับผู้ชายเป็นโรคนะคะ สิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามว่าโอกาสที่บุตรคนแรกเป็นโรคไม่ได้ระบุเพศนะคะ เพราะนั้นทั้งสี่ลักษณะมีโอกาสเกิดกับบุตรทุกๆคน ถูกไหมคะ โจทย์ถามว่าบุตรเป็นโรค เพราะฉะนั้นก็คือกรณีนี้ x A เล็ก y เพศชายเท่านั้นที่จะเป็น เพราะนั้นข้อนี้เวลาตอบก็ตอบหนึ่งส่วนสี่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือคูณหนึ่งร้อยก็เลยตอบกี่เปอร์เซ็นต์คะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่บุตรจะเป็นโรคฮีโมฟิเลีย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นักเรียนจะเห็นว่าลักษณะของความรู้เรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมตรงนี้นะคะ เราสามารถใช้เป็นข้อมูลประกอบเพิ่มเติมนะคะ ในการศึกษาความผิดปกติ ซึ่งเกิดจากการถ่ายทอดจากชั่วรุ่นหนึ่งสู่อีกชั่วรุ่นหนึ่งได้นะคะ ในวันพรุ่งนี้ครูจะมีโจทย์ของทุกลักษณะ นอกจากนี้ยังมีเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศ ซึ่งเป็นตัวกำหนดนะคะ ลักษณะการถ่ายทอดโรคที่เกิดจากพันธุกรรมให้นักเรียนได้ศึกษากันสำหรับการบ้านในวันนี้อยากฝากให้ทุกคนกลับไปทบทวนเนื้อหาทั้งหมดที่เรียนมานะคะสำหรับการเรียนการสอนในวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามในวันนี้ ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านที่ช่วยควบคุมดูแลนักเรียนนะคะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียน ในวันพรุ่งนี้นะคะ เราจะพบกันใหม่อีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ